เอ้าครับพี่น้อง เอาเก็บครับ แล้วพี่น้องแต้มแรกพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้องแต้มที่สอง ใส่ นะครับ เอ้า ยังนิ่งๆ ขอบคุณนะครับ นะครับ ขออนุญาตเอาก่อนนะพี่น้องเลย โอ้โห ขอบคุณนะครับ เกี่ยวยังไม่อยู่ แต้มที่สามมาแล้วพี่น้องนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับผม กับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดที่เก่านะพี่น้องนะ เหมือนเดิมพี่น้อง เบ็ด 47 หลัง พร้อมกับเหยื่อนี่พี่น้อง เหยื่อลูกฮวกพี่น้อง <laughs> กับหมายคือหมายริมห้วยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าฝายอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ที่เคยไปใส่ประจำทุกปีเลยพี่น้อง ช่วงนี้น้ำแดงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งครับว่าหมายนี้จะหมานคือหมายที่ผ่านๆมาหรือเปล่าครับพี่น้อง ไปครับผม ลุ้นครับ ครับพี่น้อง เหยื่อฮวกครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง ให้เหยื่อลอยลอยเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม ใส่ต่อครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะค่ำก่อนครับผม ไปครับ ครับผม ครับผมพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้านะครับพี่น้อง ว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับ กับเหยื่อลูกฮวกหมายน้ำใหม่ ฝาย หน้าฝายพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้องนะ สวัสดียามเช้า <laughs> พาพี่น้องมาหายามเบ็ดพี่น้อง ไป เช้านี้ขอให้หมานนะครับพี่น้อง ไปครับ ยามเบ็ด ยามเบ็ด หลังแรกมีฮอยดึง แต่สิอยู่บ่พี่น้องนะครับ อืด โอ้โห โอ้ <laughs> หล่อน ไป พี่น้อง ยามต่อครับ โอ้ สีองลงเลงอยู่พี่น้อง เป็นว่าระบายน้ำฝาย น้ำฝนตก ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ หมานบ่น้อพี่น้องนี่ นี่ครับผม โอ้ น้ำขึ้นแฮงพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เพิ่นเลยมาเป่งน้ำ เหยื่อหล่อน โอ้ นะครับ บ่ได้มายาม ตอนกลางคืนบ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อหล่อนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับผม โอ้ย สิหมานพี่น้องเบิ่งบ่น้อนี่ เฮ้ย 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 อันนี้มีอาการพี่น้อง เนี่ย เนี่ย เอา ครับพี่น้อง ปลายัง ปลายัง เอา เอา เก็บครับพี่น้อง แต้มแรก มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกพี่น้อง <laughs> โดยจะบ่ติด เก็บครับ เอา มันๆ ครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม นับแต้มครับเพื่อน ปลาน้ำใหม่พี่น้องนะครับ สีน้ำขุ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ติดด้านบนนี่พี่น้อง นี่คือเก่าพี่น้อง <laughs> เอา มันๆ ครับ โอ้ โอ้ย ติดเลิกอยู่ดินี่ โอ้ เอาออกได้นี่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เลิกเลยพุ่นนะครับ โอ้ ติดดังจมูกเลยพี่น้อง มันครับ ไปพี่น้อง ยามต่อครับผม ตามหาแต้มที่สองต่อไปครับ ได้แต้มแรกแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง โอ้ ฮอยตีเบ็ดพี่น้องนะครับ โอ้ เสียดายแท้ ฮอยดึงเบ็ดจนแบบ โอ้โห พี่น้อง นะครับ มาเบ็ดเปียกเลยพี่น้องนะ โอ้ สะบัดเลย โอ้ เสียดาย เสียดาย ไปครับผม ยามต่อ นะครับพี่น้อง น้ำแดงจึ่งขึ่ง โอ้ มีแต้มที่สองให้บ่นี่ ได้ลังนี่ โอ้ มีหกอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมากู้ครับ ยามไปเรื่อยๆ โอ้ น้ำขึ้นคัก <laughs> มุดน้ำไปเรื่อยๆ พี่น้อง <laughs> วางตะฝั่งนี่แหละ โอ้ กระเป๋า โอ้ ได้อีกบ่น้อนี่ ยังอยู่ เหยื่อฮวก ฤดูแล้งน้ำแห้งคักเลยพี่น้องเอ้ย เลยบ่รู้ว่าปลาค่อใหญ่ยังเหลืออยู่บ่ ไปลุ้นกันครับ เจอบักเบกบ่ โอ้ ยังเหลืออยู่พี่น้อง <laughs> ไปครับผม ยามไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย แต้มให้เบิ่งอีกบ่น้อนี่ โอ้ย ยังอยู่คือเก่า <laughs> หลังนี้ล่ะ โอ้ อยู่คือเก่า เบิ่งดิ โอ้ เหยื่อฮวกอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ บุญคือเก่า โอ้ มีปลาอยู่บ่น้อพี่น้อง <laughs> ไปครับผม มีนกน้ำบ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ย มีแต้มอยู่บ่เนี่ย เงียบแท้ น้ำไหล เป็นขุ่นพี่น้อง เอ้า เฮ้ย เอ้า ติดแล้วเด้อพี่น้องนี่ เอ้า มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สอง โอ้ย ใส่งามๆ อยู่เด้อพี่น้อง นะครับ เอ้า <laughs> เห็นนิ่งๆ เอ้า มาแล้วพี่น้อง ใส่งามๆ เด้อ แต้มที่สองครับ เอา เก็บครับผม ว้าว มา เก็บแต้มที่สองพี่น้อง ใส่กำลังงาม ปลาใหม่ นี่ครับผม <laughs> เจ้า อ๋อ สวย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  สงสัยดิ้นจนเมื่อย ติดหลังปากแล้วพี่น้องเอ้ย สองแต้มแล้วครับ มันๆ ครับ ปลาลุยไหลลุยไหลนะพี่น้องเอ้ย ได้เบ็ดมาเมื่อกี้อยู่เหมือนกัน มาปักหน่วยนี่พี่น้อง มาสองแต้มแล้วครับผม ยามเบ็ดต่อครับ ให้โชคขอให้หมาน ส่วนแต้มที่สามต่อ อยู่บ่ คือนิ่งเลย โอ้ย เหยื่อฮวกยังอยู่ ครับผม ยามต่อครับ ใส่ตามป่านี่แหละพี่น้อง หลังนี้มีอาการไหม วางดีก่อน เฮ้ย มันพายน้ำอยู่เห็นบ่ โอ้ กิ่งไม้ กิ่งไม้เกาะพี่น้อง โอ้ เหยื่อหล่อนพี่น้อง ไป เดี๋ยวเขามาเก็บครับ ไปเรื่อยๆ ยามเรื่อยๆ ติงนี่เหยื่อฮวกหรือปลาติดนี่ ยุบยับยุบยับอยู่เมื่อกี้ โอ้ย <laughs> ว้า โอ้ย หล่อนไหม โอ้ย ปลาปีนี้ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง หลังข้างหน้าใครมีอาการพี่น้อง เบ็ดจมเลย เบ็ดจมเลย พู้นนะครับ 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 โอ้ ขออนุญาตเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ พู้นนะ พู้นนะ เกาะเขี้ยวกิ่งไม้อยู่ ครับผม เกี่ยวกิ่งไม้ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะ แต้มที่ 3 มาแล้วพี่น้องนะครับ โอ้โห <laughs> เอากิ่งไม้ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปที่ปลอดภัยกัน <laughs> โอ้ โอ้ ใสงามอยู่พี่น้อง ไปครับผม เก็บครับ เก็บครับ ใสงามๆ เลย <laughs> นะพี่น้อง <laughs> เก็บ เอา <laughs> ใสงามอยู่พี่น้องตัวนี้ ใหญ่กว่าไอ้สองตัวที่ผ่านมาเลย อ๋อ เข้าเบ้าตาเลยครับ ถึงว่ายังอยู่ เกี่ยวกับกิ่งไม้ โอ้ สามแต้มครับผม ออกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย สกๆ มันๆ ครับ <laughs> เจียวครับ มา สามแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กำลังงาม ต้มแซ่บๆ รอลุ้นแต้มที่สี่กันครับ <laughs> โอ้ย ฝนตกคักตกแน่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิด ย่างมานี่ก็เปียก เป็นไดหลังนี่ คือหมูจุกกูจังซี่กับจังซี่ อยู่บ่ โอ้ คือนิ่งๆ พี่น้อง คือนิ่งๆ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมากู้ครับ นะครับ ฝั่งพุ้นก็ใส่ไว้เด้อพี่น้อง ก็เงียบอยู่ เอ้ย หลังนั้นมีใครห้อยดึงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยฝากข้ามไปฟังไปเบิ่งพี่น้อง ไปครับผม ไป โชคมันๆ เด้อ ปู หลังนี้ละ โอ้ นิ่งครับ นิ่ง นิ่ง <laughs> ไม่มีรอยขยับ ใส่ไปหม่องใดแน่นอนนี่ หกหลายมุดเข้ามาใส่พี่น้อง อู้ นี่ฮอยตี ตีขึ้นมาขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ละ ไปครับผม แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ หลังนี้ก็ โอ้ ฮอยตีพี่น้องอีกละ อู้ เมื่อกี้ก็ตี ตีจน <laughs> เบ็ดพันขึ้นมาเลยครับ โอ้ ตายแล้ว ตีเสือปลา <laughs> ปลาน้อยบ่มาเล่นเนี่ย หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับ ย่างไปพุ่นเรื่อยๆ ครับ ครับ บรรยากาศยามเช้า ฝนตกจนชุ่มชื่นเลยพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้คือเป็นจั่งซั้น อู้ ติดติดอยู่พี่น้อง ปลายังลอยองลงลงอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ปลาหยัง ปลาเคาะพี่น้อง ปลาเคาะบ่ โอ้ ปลาเคาะอีหลีพี่น้อง เอ้า ลอยองลงลงอยู่พี่น้อง ดีครับ อุ๊บ ใสสวยๆ ติดมุมบน โอ้ เป็นสายเสือกพันเบิดเลยเนี่ย เอา แต้มที่ 4 มาแล้วครับ มา มันๆ ครับผม มาครับ มาครับ เก็บแต้มครับพี่น้อง แต้มที่ 4 โอ้ พัน <laughs> ใส่งามๆ พี่น้อง ปลาใหม่ โอ้ มันๆ ครับ สี่แต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า สุดยอด ว้าว มันครับ มา สี่แต้มเลยพี่น้อง ดูหลังนี้สิ เงียบๆ เจอสายตึง เพื่อจะเป็นแบบที่ผ่านมา <laughs> เมื่อกี้ก็ได้อยู่นี่ครับ แต่ฮ่มนี่ครับ ติดๆ กันเลย หลังนี้ตึงๆ เส้นตึงๆ พี่น้อง โอ้ <laughs> มาตึงแล้ว ไปครับผม ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดกันต่อ ตามหาแต้มเท่าไหร่ แต้มที่ 5 บ่ หลังนี้เงียบ เอาไปใส่ เอาใส่อยู่นี่หลังหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับพี่น้อง อู้ หลังนี้ก็ฮอยตีพี่น้อง นะครับ <laughs> เป็นเบ็ด สายเบ็ดขึ้นมาเลย โอ้ ไปครับผม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ มันติดนะครับ ไปครับพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ เสียงปลาตีทางใดพี่น้อง ดังจั่วๆ อยู่ ปลาเล่นน้ำหรือจั่งใด ตีให้ดีใจบ่ <laughs> โอ้ อยู่คือเก่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ไปต่อครับ ไปครับพี่น้อง ยาม นานอยู่บ่น้อทีนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมากู้ โอ้ย ทั้งคุณก็ นั่นก็เงียบ โอ้ เสียงปลาตีอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องเอ้ย นึกว่าปลาติดเบ็ด <laughs> โอ้ บ่มีแต้มที่ 5 หรือว่านี่ แต่เมื่อกี้หลังแล้วครับพี่น้อง ไฟฝั่งนี่ โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ปกติมึงใส่มึงนี่นะ ปลาบ่อนใหญ่นี่ ได้ประจำเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ คือเงียบสองหลังเลยแม่ เอ้า ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ นี่ก็ อยู่คือเก่าเดี๋ยวค่อยเอามาเก็บครับ สองสามหลังสุดท้าย ฝั่งนี้เด้อ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยย้อนเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆครับ อีกอย่างฝั่งพุ้น โอ้ย อากาศก็ชื้นเปียกหลาย ฝนตกจนเปียก แฉะเบิด โอ้ <laughs> หล่อน คุณก็หล่อนพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ <laughs> โนบ่ติดพี่น้อง อันนี้พี่น้อง นะครับ แต้มที่ 5 ครับ <laughs> โอ้โห ตายพี่น้องเอ้ย เอา ห้าแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เก็บครับผม โอ้โห แจ๋วครับ ผม พี่น้องก็นี่ครับ ยามมาแล้วฝั่งหนึ่งพี่น้อง 30 กว่าหลังเนาะ 37 หลังนะฮะ เดี๋ยวไปลงอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ฝั่งนี้ยามไปเรียบร้อย 37 หลังพี่น้อง ส่วนใส่ฝั่งนี้ไว้ประมาณ 10 หลังเลยพี่น้อง แต่เมื่อกี้ใครเห็นว่ามีอยู่หลังหนึ่งติดอยู่เด้พี่น้อง ไปเบิ่งครับ ลุ้นแต้มที่ 6 ครับ นี่เป็นฝายพี่น้องนี่ เพิ่นเอาไม้กั้นน้ำมา เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำมันล้นพี่น้องนะ เพิ่นก็เลยมาระบายน้ำลงไว้ ให้น้ำมันไหลไปนะพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ระบายให้น้ำไหลไป เพิ่นบ่ให้น้ำมันล้นครับพี่น้อง เพิ่นจะเป่งน้ำเข้านาอยู่ ไปครับผม ลุ้นหลังแรกฝั่งนี้พี่น้อง ตามหาแต้มที่ 6 <laughs> หลังนี้ใส่แปลกๆพี่น้อง <laughs> ใส่เหยื่อสองโตเลย <laughs> สองดวง มีดเบ็ด อยู่ โอ้ คุณนะครับ สะบัด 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 โอ้ บ่ติด ไปครับผม ยามต่อครับ ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเริ่มเพาะปลูกกันแล้วครับ ไป ยามเบ็ดต่อเฮา หลังที่สอง ฝั่งนี้ นิ่งแท้ ตรงนี้ยังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับบ่ฝั่งนี้ โอ้ ใส่ นี่ก็ใส่เหยื่อสองตัว ตายซ้ำ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น เราเข้ามาเก็บครับ เมื่อย ขึ้นๆ ลงๆ ขึ้นลงก็เมื่อยกันเด้อพี่น้อง ป่าฝ่าดง หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> หลังนี้ก็เบ็ดอยู่เหมือนเดิม เหยื่อหล่อนตาทาง ไว้มากู้ครับ พยายามไปเบิ่งเบ็ดที่ว่าเห็นมีอาการก่อนพี่น้อง จะอยู่หรือบ่อยู่ ปวดท้อง หลังนี้ล่ะ เอ้ย หลังนี้ก็อยู่ซื่อๆ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอามาเก็บครับ นี่หลังข้างหน้าเนี่ยพี่น้อง อยู่บ่อยู่ โอ้ อยู่ อยู่ แต่ของตายบ่พี่น้อง ปลาเอียง เอ้ย <laughs> โอ้ ปลาเสียมพี่น้อง เอ้ย <laughs> เห็นรอยขาวลงๆ อยู่ เอาพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มที่ 6 ขาวอากลาก <laughs> เสียม มักหลาย เหยื่อลูกฮวกนี่ เก็บครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง ปลามันอยู่ หลังนี้ โอ้ย อยู่เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง ไปอีกเหลือประมาณสามหลังนะพี่น้อง ได้มาหกโตพี่น้อง ได้ปลาเสียมมาเมื่อกี้โตหนึ่งฝั่งนี่ มีแต้มเพิ่มบ่ นะฮะ หม่องนี้มันเป็นท่า นี่ที่เห็น เห็นว่าควายมันลงมาเล่นน้ำพี่น้อง ท่าใหญ่เลยพุ่นนะครับ เดี๋ยวไปใส่ฝั่งพุ่น ฝั่งนั้นก็ได้ปลาโตใหญ่กว่าหมู่ ฝั่งนั้นครับพี่น้อง โอ้ย เงียบ หลังนี้เงียบ หลังนี้แหละ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง หลังพุ่นนี่จักเป็นได อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> หมานบ่ สุดท้าย แต้มที่ 7 ให้บ่ ใส่ละ โอ้ โอ้ คือเงียบแท้พี่น้อง มีฮอยกินอยู่เด้อผมว่า ตัวน้ำ โอ้ย โอ้ย เมื่อนหลาย โอ้ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บครับผม ครับผม ก็ใส่เบ็ดไปทั้งหมดนะพี่น้องเนาะ 47 หลังพี่น้อง หมายหน้าฝายนะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หกแต้มครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม ผมหวังว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินจั่งใด รอติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผม สวัสดีครับ หมานๆ ครับ